สวัสดีครับ คลิปนี้มาประกาศผลโหวตนะ สิบ อันดับแรกของสาวๆที่มีคนชื่นชอบมากที่สุด จากเรื่องดาบมังกรหยกปี สองศูนย์หนึ่งเก้า โดยมีผู้มาร่วมลงคะแนนเนี่ยมากถึง ห้าร้อย ความคิดเห็นเลยนะ พอดีเป๊ะๆเลยแหละ เพราะว่าผมก็รอให้มันครบเนี่ยแหละ จึงมาทำคลิปสรุปผลให้ ไปที่อันดับที่ สิบ กันก่อนเลย นั่นก็คือ แม่เฒ่ากิมฮวย หรือว่าจริงๆแล้วก็คือไดอีซี เป็นสาวชาวเปอร์เซีย ในเรื่องเนี่ยสมัยสาวๆเนี่ยเธอสวยมากเลยนะ มากจนทำให้พวกเม้งก่าเนี่ยปั่นป่วนกันไปหมด ดาราที่มารับบทเนี่ยเคยแสดงเป็นอึ้งยงในปี สองศูนย์หนึ่งสี่ มาแล้ว คะแนนโหวตได้ไปอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า คะแนน ต่อไปอันดับที่ เก้า ก็คือ แม่ชีมิกจ้อ แสดงโดยโจไห่เม่ย ดาราขวัญใจหนุ่มๆตั้งแต่ยุค เก้าสิบ เธอเคยแสดงเป็นจิวจี้เยียนในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ด้วยนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะอายุเยอะแล้วแต่ว่าก็ยังสวยอยู่ ได้คะแนนไป สองร้อยยี่สิบสาม คะแนน ทิ้งห่างกิมฮวยไปเยอะพอสมควร แล้วก็ต่อไปอันดับที่ แปด คะแนนเนี่ยห่างจากอันดับที่ เก้า แค่ไม่เท่าไหร่เอง นั่นก็คือ ตูยีหรือจูยีหรือฮึงลีเนี่ยแหละ อีกหนึ่งสาวที่มาหลงรักเตียบอกกี้ แสดงโดยเฉาซีเย่ บทบาทในเรื่องเนี่ยไม่ถึงกับว่าเยอะนะ แล้วก็ในช่วงแรกๆเนี่ยหน้าตาจะมีรอยแผลอยู่ แต่ก็ยังบดบังความงามของเธอไปไม่ได้ ก็เลยได้คะแนนไปถึง สองร้อยสี่สิบเก้า คะแนน ต่อไปอันดับที่ เจ็ด บอกเลยคะแนนเนี่ยห่างจากอันดับที่ แปด แค่ สาม แต้มเท่านั้นเอง ฉิวเฉียดมากๆเลย นั่นก็คือกีเฮียวพูหวานใจของเอี้ยเซียว แล้วก็เป็นศิษย์เอกของแม่ชีมิกจ้อ คนแสดงเนี่ยเคยแสดงเป็นกงซุนเล้งงักในมังกรหยกภาค สอง ปี สองศูนย์หนึ่งสี่ ด้วย โดยคะแนนเนี่ยห่างจากอันดับที่แล้วแค่ สาม แต้มก็คือ สองร้อยห้าสิบสอง คะแนน อันดับก่อนหน้านี้ สองร้อยสี่สิบเก้า คะแนน อ่ะต่อไปอันดับที่ หก ได้แก่ เอี้ยปุ๊กหุยลูกสาวของเอี้ยเซียวกับกีเฮียวพู ตอนเด็กๆเนี่ยสนิทกับเตียบอกกี้มากเลย แล้วก็มาเจออีกทีตอนโตเนี่ยโอ้โหสวยเชียว ดาราที่มารับบทเนี่ยก็คือซุนอันเคอร์ คะแนนเนี่ยทิ้งห่างจากอันดับที่ เจ็ด ไปพอสมควร ได้ไปที่ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนน เอาล่ะทีนี้ก็มาถึง ห้า อันดับสูงสุด ไปดูกันเลย อันดับที่ ห้า ได้แก่ หึงสู้สู้แม่ของเตียบอกกี้ ได้คะแนนไปถึง หกร้อยห้าสิบสาม แต้ม ถือว่าเป็นสาวสวยคนแรกที่โผล่มาในเรื่องเลย ชื่อของนักแสดงก็คือเฉินซินอี้ เป็นนักแสดงที่มีผลงานมาเยอะแล้วแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นบทบาทสมทบซะมากกว่า แต่ว่าในแง่ความสวยเนี่ยต้องบอกว่าเป็นนางเอกได้เลยนะ ต่อไปอันดับที่สี่ได้แก่ จิวจี้เยียหรือโจจือรั่ว สาวที่มีบทบาทสำคัญอันดับต้นๆของเรื่องเลย นักแสดงก็คือจู้ฉีตัน เด็กในสังกัดของค่ายหยางมี่ เธออยู่วงการเนี่ยมาเป็นสิบปีแล้วนะกว่าจะดัง และเรื่องนี้เธอก็แสดงได้ดี มีคนโหวตให้ถึง แปดร้อยสิบสาม คะแนนเลย เยอะมากๆ อ่ะ มาถึง สาม อันดับสุดท้ายแล้ว อันดับที่สามได้แก่ แม่นางชุดเหลืองหรือว่าแม่นางเอี้ยนี่แหละ คนนี้ต้องบอกเลยว่าของจริงโผล่มาแค่สองฉากสั้นๆ แต่ขึ้นมาติดถึงท็อปสาม และได้คะแนนไปท่วมท้นถึง เก้าร้อยสามสิบเก้า คะแนน โอ้โห ต้องบอกว่าความสวยของเธอนี่โดดเด่นมากจริงๆ โผล่มาแค่ไม่นาน แต่ว่าติดตาตรึงใจมากๆ เอาแหละ เหลือสองคนสุดท้ายก็คือ เตี่ยเมี่ยงกับเสี่ยวเจียว ก่อนจะประกาศผลเนี่ยผมขอเล่านิดนึงละกัน คือตอนนับคะแนนเนี่ยมันมากๆเลย เพราะว่าคะแนนเนี่ยมันสูสีกันมาก นั่งนับคะแนนไปก็นั่งลุ้นไป ผมให้ดูนิดนึงละกัน ตอนแรกเนี่ย ห้าสิบ คอมเมนต์แรกเนี่ยจะเห็นว่าคะแนนเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบห้า กับ หนึ่งร้อยแปด เนี่ยใกล้เคียงกันมากเลย พอไปถึง หนึ่งร้อย คอมเมนต์เนี่ยคะแนนก็ยังใกล้เคียงกันอยู่นะ ตัวที่เสี่ยวเจียวเนี่ยจะนำอยู่นิดๆนะ ไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ยังใกล้เคียงห่างกันแค่ สิบเอ็ด แต้มเท่านั้นเอง คือคะแนนมันสามารถจะพลิกไปพลิกมาได้ตลอดเวลาเลย ไปถึงที่ สองร้อย ก็ยังใกล้เคียงกันอยู่ ห่างแค่สัก หก แต้ม ไปถึง สองร้อยห้าสิบ คอมเมนต์เนี่ยคะแนนก็ยังสูสีนะ พลิกไปพลิกมา ตอนนี้เป็นจังหวะที่เตี่ยเมี่ยงในคะแนนพลิกกลับไปนำ แต่ว่าก็ห่างแค่ประมาณ ห้าหก แต้มเท่านั้นเอง แล้วก็เป็นลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ คือคะแนนไม่ได้ทิ้งห่างกันเลย อยู่ใกล้ๆกันไปตลอดเลย ไปถึงคอมเมนต์ที่ สามร้อยห้าสิบ ก็ยังใกล้เคียงกันมากห่างกันแค่ หก แต้มอีกแล้ว จนกระทั่งถึง สี่ร้อย คอมเมนต์ คะแนนก็ยิ่งใกล้เข้ามาห่างกันเหลือแค่ ห้า แต้ม ตอนนับคะแนนเนี่ยผมลุ้นมากเลยมันพลิกกันไปพลิกกันมา มันจะไปจบที่ใครเป็นแชมป์ ตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะทำไลฟ์สดการนับคะแนนเลยนะ เพราะว่ามันสนุกดี แต่ว่าถ้าทำเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการสปอยคลิปนี้ก็เลยไม่ได้ทำ เอาแหละเหลืออีกร้อยคอมเมนต์เนี่ย คะแนนจะไปตกอยู่ที่ใคร ไปเฉลยเลยก็แล้วกัน ผมขอประกาศอันดับที่หนึ่งเลยนะ ส่วนอีกคนเนี่ยก็จะได้ที่สองไป อันดับที่หนึ่ง สาวสวยที่ได้รับความนิยมมากที่สุด จากเรื่องดาบมังกรหยกปี สองศูนย์หนึ่งเก้า ได้แก่ เตียเมี่ยงหรือมินมินนางเอกของเรื่องนั่นเอง เธอชนะไปด้วยคะแนน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง คะแนนถือว่าเยอะมากๆ ตามสถิติเนี่ยในจำนวนคนที่มาลงคะแนน ห้าร้อย คอมเมนต์ มีอยู่ถึง สามร้อยสาม คอมเมนต์ ที่มีชื่อของเตี่ยเมี่ยงอยู่ในนั้น ก็สมราคานางเอกของเรื่องนะ ดาราที่มาแสดงเนี่ยก็คือเฉินอี้ฉี ต้องบอกว่าตอนนี้กำลังฮอตสุดๆเลยแหละ แต่ละเรื่องที่เธอแสดงเนี่ยปังๆทั้งนั้น ก็ไปติดตามผลงานของเธอได้นะ มีเรื่องดีๆทั้งนั้นเลย ส่วนอันดับที่สองก็คือเสี่ยวเจียว นักแสดงก็คือสุยหย่าถิง โดยได้คะแนนไปอยู่ที่ หนึ่ง พันเจ็ดสิบเก้า คะแนน จริงๆแล้วมันสูสีกันมากๆเลยนะ ตอนแรกๆเนี่ยเสี่ยวเจียวนำมาด้วยซ้ำ แต่ว่าในช่วงร้อยคอมเมนต์หลังเนี่ยคะแนนจะค่อยๆไหลไปทางเตี๋ยเมี่ยงทีละนิดทีละนิด แต่โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าไม่ห่างมากนะ นับจากคะแนนเป็นหลักพันเนี่ย แต่ว่าห่างกันแค่หลักสิบ สูสีกันสุดๆไปเลย เอาแหละก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมลงคะแนนนะ เรื่องนี้สาวๆเขาสวยน่ามองจริงๆ ผลออกมาเนี่ยถูกใจกันหรือเปล่า หรือว่าใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์ลงมาได้นะ หรือใครมีข้อมูลของดาราคนไหน ก็เอามาแชร์เอามาแบ่งปันกันนะ จะได้ไปตามดูตามเชียร์ด้วยกัน ปิดท้ายแถมนิดนึง อันดับที่เหลือก็จะมีเต็งเมี่ยงกุลเนี่ยได้ไปที่ ห้าสิบสี่ แต้มนะ เป็นอันดับที่ สิบเอ็ด อันดับที่ สิบสอง เป็นจูก้าวจินได้ไป สามสิบห้า แต้ม ที่เหลือก็ตามภาพเลยละกัน เอาล่ะ คลิปนี้ก็จบเท่านี้ สวัสดีครับ